สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็โพสต์กลางดึกอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โดยโพสต์คลิปนะครับ เป็นคลิปอยู่กับน้องโตเกียว แล้วก็น้องนาริตะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็แคปชั่นเพลงเศร้าๆ นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นก็เขียนว่า ความรู้สึกตอนนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้ ซั่นพี่น้องนะครับ เพลง ใจความเพลงก็คือบอกว่า ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร อย่างนั้นฉันคงไม่ว่า ก็คงต้องลา ต้องพอแค่นี้ ซั่นพี่น้องนะครับผม ไม่เห็นอะไรที่เธอคิดว่ามันไม่ดี ก็จบเท่านี้ ก็จบเท่านี้ ก็จากเท่านั้นนะครับพี่น้อง ใจความในเพลงก็เป็นแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หลังจากที่โพสต์เมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับ ทาง FC นะครับ แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ หลายท่านก็รู้สึกสงสารนะครับ หลายท่านก็เศร้าใจนำครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึก คิดถึงลูกๆ สู้ๆ นะ เดี๋ยวได้เจอกัน ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า กอดกอดนะบอสบิ๊กนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าสู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้นะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ข่อยสิไห้นำ ซั่นพี่น้องนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกสงสารนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าสู้ๆ ครับพ่อบิ๊ก หล่อและเก่งอยู่แล้วครับผม ซั่นพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า บิ๊กเก่งนะ พี่ไม่เคยเห็นใครเก่งตอนอายุเท่านี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสู้ๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ ให้ผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เข้าใจและเห็นใจพ่อบิ๊กนะคะ กอดและสู้ไปด้วยกัน ซั่นพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสักวันจะได้เป็นวันของคุณพ่อนะคะ ซั่นว่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าก็รู้ว่ามันยากกับความรักบริสุทธิ์นี้ แต่ในเมื่อไปต่อในรูปแบบเดิมไม่ได้ ก็เดินหน้าในรูปแบบใหม่ ลูกอยู่ในใจเสมอ คนที่รักลูกสิ่งที่ทรมานที่สุดคือ ได้โทรคุยแต่ไม่ได้อุ้มไม่ได้กอด ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าทำไมฉันเห็นแล้วน้ำตาฉันถึงไหลนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารและก็เศร้าใจนำครับพี่น้องนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าเช็ดน้ำตา อาบน้ำพักผ่อน อดทนสู้กับความคิดถึง อีกไม่กี่วันก็ได้เจอแล้ว ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าต้องสู้กับความคิดถึงนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็โพสต์มาแบบซี้นะครับพี่น้อง หลายท่านก็รู้สึกสงสารนะครับ หลายท่านก็หวังว่าวันที่ 10 นี่ครับพี่น้อง ที่ลาวสิไปรับลูกลาวเนี่ย คงจะได้เจอกันนะครับพี่น้องนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกต่างหากว่าสิได้เจอลูกบ่นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หลายคนก็กังวลนะครับ หลังจากเห็นโพสต์นี้แล้วนะครับ หลายคนก็คิดไปต่างๆ นานาครับพี่น้องนะครับ หรือว่าหลังบ้านได้คุยกันแล้วและตกลงกันไม่ได้หรือไม่ วันที่ 10 นี้จะได้เจอกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าลาวก็สิไปรับลูกลาวมางานวันเกิดวันที่ 12 นี่พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าบอสบิ๊กจะได้เจอลูกไหม และจะได้พาลูกๆเนี่ยมาฉลองงานวันเกิดด้วยหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ ไปรอลุ้นกันครับผมพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องเห็นแล้วมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวสิเอามาเว้าให้ฟังอีกรอบหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ